สวัสดีค่ะ ชื่อ ธัญมัย แวดดูเซนนะคะ ก็ขอแนะนำตัวสั้นๆนะคะ วันนี้ ก็จะเริ่มที่จะทำวิดีโอหรือคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะ สื่อสารหรือ แพร่ความรู้ด้านสุขภาพ จากประสบการณ์การรักษาตนเอง ให้กับ เพื่อนๆ ที่รักสุขภาพทุกๆคนนะคะ อาจจะเป็น คลิปที่ ไม่นานมากนะคะ เราก็จะมาพูดถึง สุขภาพร่างกาย เพื่อนๆหลายคนทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้ง Facebook หรือ ทั้ง ไลน์ นะคะ ทั้ง TikTok ก็อาจจะตาม ติดตาม ทันนะคะ วันนี้ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์จริง จากการรักษา สุขภาพร่างกายในวัย สี่สิบ อัพขึ้นไป นะคะ ให้ หลีกพ้นหรือห่างไกลจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เรา ทำงานหนักกันทุกคน แต่เราก็ไม่ได้หวังที่จะ หวังที่จะไปพึ่งหมอทุกคนนะคะ คือก่อนที่เราจะไปหาหมอ เราก็ต้อง ดูแลตัวเราก่อน เมื่อเราดูแลตัวเราถึงที่สุดแล้วใช่ไหมคะ เรา ยังรักษาตัวเองไม่ได้ เราค่อยกลับไป อ ขอคำแนะนำจากคุณหมอ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องยาหรือผลแลบ ว่าถ้าเรารักษาแบบนี้แล้ว มันมีผลหรือขั้นตอนการก้าวหน้าในการดูแลอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ คลิปนี้ มาแนะนำตัวค่ะ สวัสดีค่ะ